สวัสดีค่ะ พี่น้องช่องเจนามรถตู้ซิ่งค่ะมื้อนี้เฮาทำการแสดงกันอยู่ที่ เอ่อชุมแพนะคะแล้วมื้อแลงเฮาสิเดินทางต่อไปอยู่ที่ อ่าอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้เต้ยลาเสร็จแล้วค่ะ แจ้งแล้วเต้ยลาเสร็จแล้วเดินทางไกลนะคะ วันนี้ก็เลยรีบเต้ยลานะคะ แหม เบเบบู <laughs> เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเต้ยลาเสร็จนะคะ นี่ อันโบวัชระเฮาก็บ่ได้มาถ่ายจากเขตแต่ว่ามื้อนี้จอดรถข้างกันเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บตังค่าลอตเตอรี่ก่อน มันคือบ่ขึ้น ทำไมไม่ขึ้นเต้ยลา มีคนไม่ขึ้นเต้ยลาค่ะ มีคนไม่ขึ้นเต้ยลา
แล้วมาวันนี้แล้วมาวันนี้ด้วยนะ ถือกล้องมาด้วยนะ
วันนี้ทำไมไม่ขึ้นเต้ยลาคะ ทำไมไม่ขึ้นเต้ยลาคะ ขอถามหน่อย
ขอถามขอขอถามจากใจเหรอ
ฮะ ขอถามจากใจหน่อยทำไมไม่ขึ้นเต้ยลา ฮะ เป็นอะไร หืม ทำไมไม่ขึ้นดูหน้าดู ดูหน้าดูหน้า ทำไมไม่ขึ้นเต้ยลา หืมหืม พี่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  ทำไมไม่ขึ้นเต้ยลา หืม ทำไมไม่ขึ้นเต้ยลา ดูเบิ่งค่ะพี่น้อง นอนเฉยค่ะ เต้ยลาก็ไม่ขึ้นค่ะ ผ้าโดนดินแล้วค่ะ เอา เอา ผู้หญิง
วิ่งถอดเสื้อเลยอ่ะ
เอาอาจารย์นักดนตรี อาจารย์นักดนตรีเอาป้า <laughs> แรงมาก แรงไม่ไหว แรงเวอร์
อีหยังคือสิเลข
ฮะทำไมไม่ขึ้นเต้ยลาตอบก่อนเร็ว ทำไมนะ
ปวดหัว
ปวดหัว รอ ปวดหัวรอ
ยูทูบเบอร์
ลูกเจ้าลูกเจ้าบ่ออกเตยล่า
ไปยัง ไปยังอ่ะ
นอน
เมื่อไหร่ที่ด่ากะจี
เออ
เธอฉันมารีวิวน้องกินตัวหอมหอมย่างไก่ก็หอม
ฉันหอมก็นั่นอีก
นี่รีบอส
อีหลีฉันหอมอีหลี
อยากนี่อยากเห็นหอมน้องมึงกินน้องหอมเออเออนะ
เฟิร์นหนูมึง หอมบ่หอมแล้วเนาะ
เอาก็มาเอากันซะล่ะคือคือกันเนี่ย
หอมบ่
ว่าเข้าไป เอากันซะเปียง
เอาแต่กี้มากหลาย
เอ
เนาะเนาะ
อ๋อภาษา
บ่มันมากมากอีหลีอันบัดนี้ไปเบิ่งหมอลำเนาะเขาอยู่ตามมีแขกสิอายบีดอยู่ว่าซั่น
แม่นบอก เออเออ มันมันมาคนอ้วน เออคนไหนบ่อ้วนมันบ่มา
มันคือว่ามากอาจารย์นั่นสำนักดนตรีเฮาน่ะ เอามือเท่าเป็ดแหม่
อ๋ออันอ๋ออันนั้นไม่หรอก
โอ้ไม่หรอก
นะตื่นมาใหม่ๆแต่ยังรออยู่อีพอให้แม่ลูกคนที่ไหนล่ะมาถ่ายรูปแม่ เอากันคิดเห็นพ่อเลยคิดเห็นอันแต่อัน ไหนล่ะน้องตุ๊บตับอยู่ตรงไหนน่ะ มาถ่ายรูปให้แม่ยายตาม
เอา บอกวัชราเสียแล้ว ต่อโชคดี ป๊าดเฉิดค่าลอตเตอรี่ไปแล้ว สีน้ำยองมัน มีแต่ส้มลูกหนีแม่หายโตแม่ อะไรนะ ป๊าด <laughs> นี่แม่ จังจังหวะพอดีมากจังหวะเหมือนในซิทคอมเลย จังหวะเหมือนในซิทคอมมากเลยคือกำลังจะเดินมาหาพ่อพ่อค่าลอตเตอรี่สองร้อยเก้าสิบบาทสี่แล้วมูแม่กับบูมเข้ามาพอดีเลยเห็นไหมเราเขาก็ต้องหนาลากย่างอ้อมมา ถือแต่สองตัวลาง รอ ใครถูกว้า บายบายค่ะแม่สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ลูกโบ ลูกโบลูกโบนอนใส่นี่
นอนหอ
พอละครั้ง
สาธุเด้อหา
หลวงตาก็ไม่จะใส่ใส่ใส่ ใส่ แล้วก็ใส่ อ๋อยังมาต่ออีกอยู่ พ่ออย่าคุยโดนร้ายสิไปเก็บค่าลอตเตอรี่ไหมพ่อพ่อ แล้วสิยังไปเก็บค่าเรียกกับพ่อค่าลอตเตอรี่
หมอลำมวนบอคนอยู่บ่แต่เราบ่มวนกันแม่แต่จะของไม่กันนอน
ใส่ใส่ใส่ ตอนนี้เขาอยู่
โอ้ยจะมาหันมาอย่างเนาะ
เขาเขาอยู่กับเสกโลโซนะคะ ที่เขาไปเขาคอนโดนะคะ ที่ออกที่เป็นข้าวกัน
บ่แม่นเข้าคอนโดนะมาซัวตายมาซื้อระยามนั่นนะ ตาบ่เห็นหงตายมัน
ก็เลยมาเข้าใจว่าผู้จัดการแอนอรดีนี่นี่
บ่แม่นฉันบ่แม่นฉันบ่ได้เงินอหย่างหรอกฉันเงินแต่ว่า เซโรสูผิดอีหยังฉันได้แจ้งตำรวจมาจับฉันได้เดี๋ยวนี้
แจ้งความตำรวจมา
เออเบิดโรงพักเอารถรถวีวอก็มา มันเรียกมาตายอย่างฉันเดี๋ยวนี้ สั่งมาอยู่ตอนฉันอยู่แน่ฉันว่าคุณวิวโทรมา
ไม่ยังสั่นบ่เจ็บ
ยายตำรวจมาพะนะว่าคนข้างข้างๆเหมือนเสกโลโซเอามันเป็นแม่มันพูดอะไรฉันตำรวจก็มาก็พูดโอ้โหเขาก็เรียกเท่ว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีความลับความในแท้
กูหูจักหลายก็นั่นอีกฟังบอ
ว่า บ่เจ้าหาบ่จะพูดคนลงไปอยากฟังเว้ย
เอา เจ้าเธอเบาๆตี
เว้า เว้าน้อยๆ
โอ้โอ้หนีแล้วพ่อไปไปไป มามา โอกาสดีมาหอดแล้ว พ่อหมอลำมวนบ่
อุ้ยม่วน จนแบบว่าหูเมื่อเลย
แม่ <laughs> แม่แล้วนอนหลับ
บ่คือพ่อฟังไปมันคือม่วนแท้มันรับแหม่รับเลยแหม่ ป๋า
หมอลำกอม
เออหมอลำกอมแหม่
อันบัดที่เนียน โนวาสิมาเก็บค่าลอตเตอรี่ไหมจ๊ะ
โอ้เขาบ้านใจข้างหวยพ่ออยู่
ป้าถึงเรียก
คือขาร้อย
ป้าด
ว่าบันพ่อไปได้ไปได้ซีหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
มันหนึ่งซีหาหนึ่งซีไปได้วัน
หนึ่งสี่ คำแค้นดึงไปส่ง
ไปเอาไป เออนี่ละพอได้ได้
คำแค้นดึงไป
พอได้ได้ซีหนึ่งเมื่อวานนี่ก็เลยเอาเลย
อ่า
มันก็ได้สนั่นเก่าซ้ำนั่นล่ะก็ได้สามหมื่นกว่าบาทนี่ละ
ป้าด
แต่ว่าหนีหนีข้างเขาเยอะหมื่นห้ากับซื้อมาอีกหมื่นสองเหลือบาทบาทนี่
พ่อจะเว่าพ่อจะเว่าเลี้ยงหนีหนูหนูเป็น
เหลือเจ็ด
หนู
ยัง
หนูเป็นเอ่อเอ่อหนูหนูบ่รู้เรื่องหนูบ้าถ้าแล้วก็ได้จ้า ไปไปพี่น้อง ก่อนที่เราสิถามหนีข่อย
ผู้ใดปล่อยอย่างออกมาบัดนี้ งูหลบเสีย
มาไปหนึ่งมาไปหนึ่งมาแล้ว
เอามันยังคือเป็นส่วนซานเป็นวุ่นวายท้ายถุงใจทั้งนี้
ปล่อยงูหลบเสียท่านนี่ฮะ
อ๋อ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 เขาขอโทษเตียง
ห้าบาท ส่งไปเข้าห้าบาทเองครับ
เขากำลังจะเดินไปส่งแฟนที่รถนะคะ
อ๋ออย่าเปิดตัวดิพี่
หรอไม่ได้หรอ นั่งไหนย่าเข้า แม่หมอ พี่น้องฉันสิบอกสู่ฟังว่าฉันมีความสุขทุกครั้งที่ดูแม่หมอเต้นหรือฟ้อนนะคะเพราะว่าแกจะแบบว่าใส่อารมณ์ไปด้วยสีหน้าสีตาจริงๆอันนี้คือจากใจเลย ผู้ใดถามหา ตามหาทำไม
เออไม่บอกแม่กลับไปแล้ว
อันถ้า ทำแบบเนี้ยทำนะ โอเคนะคะ
จะใส่เบ็ดเบ็ด
ฮะ ไฟแช็กเหรอ
มันก็มีลักษณะใช่ป่ะ
Happy birthday to you Happy birthday
เทียนบูดป่ะ
ไปไป พอกันอยู่บ้านแล้วเนาะ
จะดูมาขึ้นรถเร็วสิเมื่อเร็ว
เอาผู้เดียวลูกว่าถิ่ม <laughs> นอนหลองงองอยู่แต่ได้ตุนเท่
ผู้ใดลูกออกก่อนกำหนด
Happy birthday Happy birthday to you
ลูกผู้ใดนี่เอาลูกลงล่างมาเนี่ย
เจ้าของวันเกิดดิ
สู้ป่ะดิ
ตีกอล์ฟ
ไปไปเดินเดินเดิน เจ้าถามหาข่อยเห็นหยัง สิไปหยังข่อยไม่ได้เข้าบ้าน <laughs> รถข่อยเต็ม
ย่า ว่ายังไงคะย่าคะ
มาแต่มือใดนี่
โอ๊ยมาจะโดนแล้วไม่ได้ไปหาเจ้า
บ้า
โดย
ดิ Happy birthday Happy birthday
ผ่านแล้วตัว
ไปอาบใส่เนี่ย
อยู่วัดจ้า
ฟัดไก่บ่
อันเดียวค่ะนั่นน่ะ
บอ
โดย
ข้าวข่าวคือหน้าแม่
บอ
โอ้ย